สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะผู้กับมุ้ยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูพี่น้องเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ แต่เดิมเนี่ยเขาเป็นเกษตรแบบเชิงเดี่ยวนะคะ แต่ว่าวันนี้หันมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีการปลูกมันแบบอินทรีย์ด้วยระบบน้ำหยดค่ะ โอ้โห ได้ผลผลิตที่ดีนะคะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดที่สำคัญมีรายได้ที่มั่นคงคุณภาพชีวิตดีขึ้น ติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่จำนวน เจ็ด ไร่ที่ได้รับมรดกตกทอดจากผู้เป็นพ่อ คุณเฉลิมพลป้องเพชร เกษตรกรตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่จากการทำเกษตรเชิงเดี่ยว หันมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน จัดสรรพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง และปลูกมันเทศญี่ปุ่นอินทรีย์ด้วยระบบน้ำหยด ซึ่งการใช้ระบบน้ำหยด นอกจากจะช่วยประหยัดน้ำได้แล้ว ยังสามารถควบคุมปริมาณน้ำและปุ๋ยที่ให้กับพืช และช่วยลดวัชพืชได้อีกด้วยโดยมีพี่เลี้ยงหลัก อย่างปฏิรูปที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญที่ให้คำแนะนำ สนับสนุนองค์ความรู้ด้านต่างๆ มาตั้งแต่แรกเริ่ม
ก็จากการที่สปก.มาดำเนินการจัดที่ดินนะคะ แล้วเราก็จะมาทำในเรื่องของการพัฒนานะคะ พื้นที่ตรงนี้เดิมก็จะเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ก็คือเป็นมันสำปะหลังอย่างเดียวนะคะ ทีนี้เราได้เห็นว่าเกษตรกรมีองค์ความรู้ในเรื่องของการปลูกมันนะคะ ก็เป็นแต่เดิมนั้นก็จะเป็นการปลูกมันแบบทั่วไปนะคะ เราก็มาส่งเสริมในเรื่องของการทำมันอินทรีย์โดยใช้ระบบน้ำหยดนะคะ แล้วเราก็มาให้ความรู้ในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ จัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งก็มาทำเรื่องของมันมันเทศ โดยใช้ระบบอินทรีย์ แล้วก็ระบบน้ำหยดเช่นกันนะคะ ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกทางหนึ่งนะ จากการที่ขายมันสำปะหลังเป็นเงินปีนะคะ พอมาทำมันมันเทศก็จะมีรายได้ในในช่วงระยะสั้นมากขึ้น
ก็ได้ มรดกตกทอดมาจากพ่อ พื้นที่ทั้งหมดตรงนี้ก็จะประมาณเจ็ดไร่ครับของผมก็จะ แบ่งจัดสรรเป็น ปลูกมันสำปะหลัง อินทรีย์ระบบน้ำหยดหนึ่งไร่นะครับแล้วก็ ที่เหลือข้างหลังก็จะเป็นมันเทศญี่ปุ่นมีผลผลิตออกทุกอาทิตย์ครับงานหนึ่งผลผลิตประมาณสามร้อยกิโลครับทางสปก.เขาก็เข้ามา สนับสนุนเรื่ององค์ความรู้ครับแล้วก็พาไปศึกษาดูงานแล้วก็มีปัจจัย เป็นพวก สายน้ำหยดลดต้นทุนของผมก็ จะทำปุ๋ยหมักใช้เองครับ ที่ยอดมันที่เหลือไม่ไม่ได้เอาไปทำพันธุ์แล้วเราก็สับบด หมักในแปลงนะครับแล้วก็พวกหญ้าเนเปีย ครับผมก็เอามาสับ ทำเป็นปุ๋ยหมัก
ผลผลิตทั้งมันสำปะหลังและมันเทศญี่ปุ่นของคุณเฉลิมพล เป็นผลผลิตอินทรีย์ที่ได้รับการการันตีมาตรฐาน ทางนี้คุณเฉลิมพลยังได้มีการนำมันเทศมาเพิ่มมูลค่า โดยการนำมาทดสอบแปรรูปเป็นมันแบบผง ที่สามารถนำไปเป็นวัตถุดิบการทำอาหาร ส่งผลให้สามารถเพิ่มมูลค่า ยกระดับรายได้ และมีตลาดรองรับที่ชัดเจน ในอนาคตจะขยายเครือข่ายรับสมาชิกเพิ่ม เพื่อรองรับออเดอร์จากลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง
เราตอนนี้เราก็ได้มี รวมกลุ่มรับสมาชิกเพิ่มครับเพราะว่าผมรับออเดอร์มาแล้วทางบริษัทเขาต้องการ ปริมาณเยอะครับผมผลิตให้ไม่ทันผมก็เลย รับสมาชิกเพิ่มตอนนี้ผมส่งอยู่ที่ห้าร้อยกิโลต่อต่ออาทิตย์ครับมันเทศผมส่งอยู่ที่กิโลละสามสิบห้าบาทเสียหายก็จะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่ หัวมันที่ตกเกรดแล้วก็ที่โดนแมลงกินบ้างครับผมก็เอาไปให้ หมูครับ ให้หมูที่ที่แมลงกินก็ให้หมูแล้วก็ส่วนที่ตกเกรดผมก็เอาไปตอนนี้กำลังมีแผนว่าจะทำแปรรูปเป็นแป้งผมว่าน่าจะไปในทิศทางที่ดีครับเพราะว่าทางโรงแรมสามพรานเขาก็มีความต้องการ เขาอยากได้แป้งอยู่เหมือนกันครับ ก็รู้สึกภูมิใจครับผมที่มีพื้นที่ทำกินทำการเกษตรของตัวเองครับผม
ถ้าเป็นแปลงเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดนะคะก็มีการขยายพื้นที่ให้กับสมาชิกนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ทราบมาว่ามีออเดอร์ที่สั่งเข้ามาค่อนข้างมากต่อสัปดาห์นะคะก็มีการเพิ่มพื้นที่เพิ่มแล้วเราก็มีการอบรมให้ความรู้แล้วก็พาพาเกษตรกรไปดูงานเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็มา ช่วยกันทำนะคะแล้วก็อนาคตถ้าหากว่ามันมันมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่มันไม่สามารถจำหน่ายได้เราจะทำยังไงกับผลผลิตที่เหลือตัวนั้นนะคะก็มีการมาแปรรูปนะคะเพื่อให้มันเกิดมูลค่าให้ได้มากที่สุด
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาความเป็นอยู่ให้กับเกษตรกรได้มีที่ดินทำกินควบคู่กับการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพร้อมทั้งเสริมสร้างศักยภาพเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้สามารถทำกินบนผืนดินสปก.ได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน
ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ขอเชิญร่วมทำบุญจตุปัจจัยค่ะ โดยเสด็จพระราชกุศล งานถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ณ วัดปรินยวรวิหารค่ะ ถนนราชดำเนินนอกในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ
ค่ะหรือว่าร่วมทำบุญได้นะคะที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดทุกจังหวัด หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สอง ห้า หก แปด ศูนย์ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วเมล็ดพันธุ์นั้นพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ท่านเป็นห่วงมาก ท่านอยากเห็นและอยากให้พี่น้องชาวนาได้เมล็ดพันธุ์ที่ดี ฉะนั้นข้าวเมล็ดพันธุ์ที่ดีก็คือจากศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ของกรมการข้าว ผมก็พยายามนะครับ ขอร้องเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกคนพร้อมแล้วที่จะเพิ่มผลผลิตให้กับชาวไร่ชาวนาอีกหนึ่งเท่าตัว อย่างปีที่แล้ว แปดหมื่น ถึง แปดหมื่นห้าพัน ปีนี้ก็จะทำให้ได้แสนหก แต่ก็อยู่ที่เม็ดเงิน แต่ตอนนี้สำนักงบประมาณเข้าใจแล้วว่าถ้าอยากได้เมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องเพิ่ม กองทุนให้ หาเงินมาซื้อเมล็ดพันธุ์ ซึ่งชาวไร่ชาวนาพร้อมที่จะขายให้อยู่แล้ว